สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยอีกแล้วนะคะ มุกก็ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยมาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ถึงการลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะจะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ดำเนินการสำรวจความเสียหายนะคะสำหรับผู้ที่ประสบกับปัญหาพายุฤดูร้อน พร้อมกันนี้ก็ได้พูดคุยและให้กำลังใจ พร้อมทั้งหาแนวทางการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ ในพื้นที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลนะคะพร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ ติดตั้งปั้นจั่นพร้อมรถกระบะเทท้ายจำนวน 1 คัน ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลเชียงดาว ในการขนย้ายห้องน้ำสำเร็จรูป ซึ่งโรงพยาบาลเชียงดาวนะคะได้รับบริจาคจากมูลนิธิ SCG เพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ในระยะเร่งด่วน ณ โรงพยาบาลเชียงดาว ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะ แต่เราจะสามารถปลอดภัยและห่างไกลได้ แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการเว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเองนะคะ และอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆ ค่ะ แล้วก็แพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน QR Code เช็คอินเข้าเช็คเอาท์ออกนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากโควิด -19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ